นักเรียนชั้นอนุบาล 3 นะคะ วิชาแรกของเราเรามาเรียนเกี่ยวกับเรียนรู้ธรรมชาติรอบตัวเด็กนักเรียนหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเลยค่ะ หยิบมาแล้วให้นักเรียนเปิดไปที่หน้า 14 14 เอ๊ะวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรนะ เดี๋ยวเรามาเรียนกันก่อนนะ ต้นไม้ สัปดาห์นี้เราเรียนเรื่องต้นไม้เนาะต้นไม้นะคะเป็นสิ่งมีชีวิตต้องการน้ำ อาหาร อากาศและแสงแดดด้วยในการเจริญเติบโตนะคะเขาต้องการ แสงอาทิตย์ด้วยเนาะแล้วก็ต้องการน้ำนะต้องการอากาศนะคะเขาถึงจะเจริญเติบโตเป็นต้นไม้ได้นะคะเริ่มจากการมีเมล็ดก่อนพอโดนน้ำรดน้ำเข้าไปเมล็ดเขาก็จะงอกขึ้นมานะคะ ก็กลายเป็นอะไรลูกเป็นลำต้นอ่อนและใบ จนเติบโตเป็นลำต้นใหญ่มีกิ่งก้านนะคะใบดอกผลนะคะ เห็นไหมเขาก็จะแข็งแรงกลายเป็นต้นไม้ใหญ่นักเรียนฟังโจทย์นะ ให้นักเรียนฟังนิทานแล้วสังเกตภาพแล้ววาดภาพเหตุการณ์ตอนจบของนิทานตามความคิดและจินตนาการของนักเรียนครูปอจะเล่านิทานเรื่องนี้ให้ฟังนะดูนะว่าตอนจบมันจะเป็นยังไงนะคะ ฉันคือต้นส้ม เกิดจากเมล็ดส้ม ฉันถูกปลูกลงดิน ได้รับน้ำ อากาศและแสงแดดฉันงอกรากออกมาทีละนิด กลายเป็นลำต้นอ่อน ต่อมา ฉันเริ่มผลิใบเห็นไหมฉันเริ่มผลิใบแล้วลำต้นอ่อนของฉันค่อยๆใหญ่และแข็งแรงขึ้น ตอนนี้แล้วถึงตอนนี้นักเรียนต้องวาดรูปเองแล้วนะเขาก็บอกว่าตอนนี้ฉันเติบโตกลายเป็นต้นส้มขนาดใหญ่ออกดอกออกผลส้มแสนอร่อยให้เด็กๆได้เก็บกินตอนนี้ต้องเป็นอะไรลูกนักเรียนต้องวาดต้นส้มต้นใหญ่ๆเลยใช่ไหมลูกแล้วก็ต้องมีผลส้มด้วยมีผลส้มด้วยนะให้นักเรียนวาดผลส้มส้มมีสีอะไรลูก มีสีส้มเนาะระบายสี ผลของมันด้วยนะคะนักเรียนลองทำดูนะคะไม่ยากเลย วาดรูปต้นส้มต้นใหญ่ๆแล้วก็มีลูกของมันด้วย ลูกมีผลของมันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันวิชาเอาป้าคิดนะคะ ค่ะหลังจากที่นักเรียนฟังคลิปอ่านนะคะ ภาษาอังกฤษไปแล้วนะคะ ให้นักเรียนหยิบหนังสือเอาป้าคิดนะคะ แล้วเปิดไปที่หน้า 35 นะคะเดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมกันอีกครั้งนะคะนักเรียน คำแรกนะคะ hide right kite bite นะคะ อีกรอบนะคะ hide แปลว่าซ่อน ride แปลว่าขี่ kite แปลว่าว่าว bite แปลว่ากัดนะคะนักเรียนให้นักเรียนอ่านแล้ว เราก็มาเขียนตามรอยนะคะคำตามรอย3คำนี้เลยนะคะ เขียนสวยๆนะคะนักเรียนเขียนเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาพบกันในวิชากิจกรรมสร้างสรรค์กันนะคะ สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นอนุบาล 2 และชั้นอนุบาล 3 นะคะ เจอกับครูปอในวิชากิจกรรมสร้างสรรค์นะคะนักเรียน วันนี้ให้นักเรียนหยิบใบงานใบนี้มาเลย ใบงานใบนี้ครูปอจะให้นักเรียนระบายสีให้สวยงามนะคะ เป็นการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะคะ ต้นไม้ของเรานะคะ เด็กคนนี้กำลังทำอะไรลูกเขากำลังจะปลูกต้นไม้เนาะ เด็กอีกคนก็ช่วยกันรดน้ำต้นไม้นะคะครูปอก็เลยอยากจะให้นักเรียนระบายสีสวยๆนะคะ ระบายสีเสร็จแล้วส่งรูปมาให้ครูปอดูด้วยนะคะ วันนี้ครูปอขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ